สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ วันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาทำอาหารนะ ถ้าใครจะมาดูผมทำอาหารเนี่ย คลิกผ่านไปได้เลยครับ คือเมื่อวานเนี่ยผมไปศูนย์เรียนรู้ที่ปทุมธานีมาเป็นฟาร์มเห็ดนะครับ ชื่อว่าฟาร์มเห็ดป้านา แล้วก็เขามีเปิดศูนย์ใหม่ แล้วก็มีขายของชุมชนอะไรเงี้ย ผมไปเจอเมี่ยงกลีบบัวนะครับ เมี่ยงกลีบบัว เป็นเมี่ยงคำอ่ะ หลายๆคนคงจะเห็นเมี่ยงคำที่เขาใช้ใบชะพลูในการกินเนาะ ทีนี้เขาจะเอาดอกบัวเนี่ยเป็นบัวหลวงนะครับ มาทำเป็นเมี่ยง คล้ายๆเป็นตัวห่อนะฮะ ก็เลยเอามาให้ดูว่าเขากินกันยังไงนะฮะ บางคนไม่เคยกินไปเจอแล้วก็แบบว่า เอ๊ะ มัน มันจะขมไหมอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยเอามาให้ดูนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยเอามารีวิวให้ดูเฉยๆ ไม่ได้แบบมาทำให้ดูนะ นี่ต้องบอกก่อนนะครับ มาดูว่าหนึ่งกล่องเนี่ย ร้อยหนึ่งเนี่ยเนี่ยร้อยหนึ่งแฟนซื้อมาร้อยหนึ่งแล้วก็มันมีอะไรบ้างนะครับ อืม นี่เขาก็จะแพ็คมาอย่างดีเลยนะ ผมดูข้างในกัน นะมันก็จะมีห่อๆอย่างเงี้ยเนาะ ที่เตรียมถ้วยเตรียม ชามเตรียมช้อนมาเนี่ยก็จะเอามาใส่พวกเครื่องนี้แหละ อันนี้คือไม่ต้องใช้ถ้วยละ อ่ะ อันนี้เป็นถั่วลิสง นี่เป็นมะนาวนะครับ คือเตรียมมีดเตรียมอะไรมาเพื่อจะมา หั่นด้วยแหละ อ๋อมีขิงด้วย หอมแดง อันนี้เป็นบัวหลวง แล้วก็มีใบชะพลูนะครับ เมี่ยงนี่มันต้องมีใบชะพลูเนาะ เมี่ยงคำเนี่ย ถ้าไม่มีใบชะพลูมันก็จะแบบรู้สึกแปลกๆ อ่ะผมจะเอาใส่ในจานก่อนนะ เดี๋ยวใบชะพลูนี่ผมจะตัด ก้านออกให้มันสวยๆแล้วกัน นี่เอาเรียงแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนบัวเนี่ยเราก็ เอา กลีบที่มันอยู่ด้านนอกที่มันแก่ๆเนี่ยออกไปนะ เราจะใช้กลีบที่มันอ่อนๆพอที่แบบว่ากินได้ อันนี้ก็ได้นะ ที่อยู่ด้านในแต่มีปลายมันแบบ แข็งๆนิดหน่อย อันนี้ไม่เอาเนาะ อ่า ประมาณนี้ นี่ สีสวยมากอะครับ กลีบบัวมันทำให้ดูน่าทานขึ้นเยอะเลย เราจะเอาแต่ใบมันนะ กลีบดอกนะ เราไม่เอาแบบ ข้างในมันอะ นี่อันนี้ไว้ตกแต่งจานได้นะครับ มัน มันดูสวยดีอ่ะ อีกอันเราก็ทำเหมือนกัน แล้วก็เอา กลีบที่มันแก่ๆออก นี่เราจะใช้กลีบอ่อนๆอย่างนี้ ยิ่งข้างในมันก็จะเป็นสีชมพูสวยเลยเนาะ อ่า อันนี้สวยดีอะเอาไหนดีอะ ผมเอา อันนี้แล้วกัน อ่ะ ที่มันเป็นถั่วลิสงแล้วก็เอาใส่ในถ้วยเล็กๆได้เลยเนาะ อ่า อันนี้เป็นกุ้งแห้ง ปุ๊บ พริกขี้หนูสวนนะครับ อันนี้ก็ต้องซอยก่อน ซอยให้มันเป็นแบบ เล็กๆอ่ะ โอเค ต่อไปก็มะนาว มะนาวเราจะ ผ่าเป็นลูกเต๋า นี่ มะนาวนี่เขาใช้ทั้งเปลือกเลยนะครับ อืม แล้วก็จะเป็น ขิงนะครับ ปอกเปลือกกันเนาะ ขิงก็ ซอยเหมือนเดิมครับ ซอยเป็นลูกเต๋า อ่ะมัน มันแข็งนะ เวลาซอยก็ระวังนิ้วนิดนึงนะครับ เอาทีเดียวเลยเนาะ ผมจะเอาใส่รวมกับหอมแดงเลยนะ ต่อไปก็หอมแดง เครื่องเคียงที่ ใส่เนี่ยส่วนใหญ่ผมจะเห็นเขาซอยเป็นแบบ ลูกเต๋าหมดเลยนะ แบ่งครึ่งถ้วยแล้ว ถ้วยหมดละ ถ้วยไหมแค่นี้ ใส่รวมๆกัน โอเค ทุกอย่างเครื่องทุกอย่างครบแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองดูนะฮะ ชุบเอาพระเอกมาอยู่ตรงกลางก่อน อ่า อันนี้เป็นมะพร้าวคั่วนะ อันนี้เป็น น้ำเชื่อมอ่ะ หอมมากเลย ส่วนผสมอะไรบ้างผมก็ไม่รู้หรอก เครื่องเคียงมันจะประมาณเนี้ยครับเนี่ย สำหรับการทำเมี่ยงคำนะอ่าทีนี้มาถึงวิธีกินแล้วเนาะ ทำไมต้องเอาช้อนมาสองใบเพราะว่าเดี๋ยวตักน้ำเชื่อมอันแล้วก็ มะพร้าวคั่ว ส่วนพวกนี้มันเป็นของแห้งเราใช้มือหยิบได้ ผมคิดว่าเขาน่าจะ ผมเอาใบชะพูเล็กๆก่อนแล้วกันนะครับ นี่ เขาก็จะเอา ใบชะพูรองอย่างนี้อีกทีหนึ่ง ใช้มือช่วยนิดหน่อย เขาก็จะตักส่วนผสมใส่ทีละนิดทีละนิดอย่างเงี้ย ใครชอบอันไหนเยอะก็ตักเยอะหน่อยประมาณนั้นนะ พริกขี้หนู มะนาว กุ้ง ถั่วลิสงคั่ว ขิง หอมแดงนี่ เสร็จแล้วก็ ห่อเนาะ แล้วก็กิน อืม อร่อยมากเลยครับ คือรสชาติมันก็เป็นเมี่ยงคำแหละแต่มันรู้สึกดีที่มีกลิ่นหอมๆของบัวหลวงอยู่ด้วย นะ อันนี้ใครไปเจอก็ไม่ต้องแปลกใจว่าเฮ้ยเอา ดอกบัวมาทำเป็นแบบนี้ได้ด้วยเหรอนะครับทำได้นะ มาลองดูนะครับขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับขอโทษที่ไม่ได้ทำอาหารมาคลิปหน้าก็ มีเรื่องราวที่จะทำอาหารเอ่ยหม้อทอดไร้น้ำมันเอ่ยอะไรแบบง่ายๆเนาะนะครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ